สวัสดีครับ วันนี้มีหนึ่งเล่มมานำเสนอนะครับ เหล็ก SUP 9 นะครับ ด้ามทำจากไม้พยูงนะครับ ลายสวยๆเลยครับ ลายแจ่มๆนะครับวันนี้ ตกแต่งด้ามเหมือนเดิมนะครับ จับกระชัดรัด สันหนานะครับ ครับเล่มนี้ใบยาว 8.7 นิ้วนะครับ เกือบ 9 นิ้วเลย ใบกว้าง 2.3 นิ้วนะครับ สันหนา 7 มิลนะครับ เล่มนี้ไม่ได้เรียวปลายนะครับ อันนี้เป็นแนวคมเฉยปากหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกด้านท้ายนะครับ ด้ามไม้พยูงลายสวยๆ ด้ามยาว 4.7 นิ้วนะครับ เกือบ 5 นิ้ว ครับเล่มนี้ราคา 1,300 รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ